วันนี้เรามาเพิ่มบรรยากาศการดูหนังที่บ้านด้วยคาราเมลป็อบคอร์นครับ ในการคั่วป็อบคอร์นนะครับเราก็จะใส่เนยลงไป ผสมกับน้ำมันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเนยเนี่ยจะไหม้เร็วมากถ้าเราใส่น้ำมันลงไปนะครับจะทำให้ป็อบคอร์นของเราเนี่ยไม่มีกลิ่นไหม้ พอเนยร้อนแล้วนะครับเราก็จะใส่ป็อบคอร์นแบบนี้ครับลงไปเลย แล้วก็ปิดฝาเลยครับรอให้เขาป๊อปขึ้นมาแล้วเราก็จะเขย่าเขย่าครับ พอป็อบคอร์นของเราระเบิดจนล้นหม้อแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะเอามาตากไว้ บน tray แบบนี้เลยครับ เราตากเอาไว้นะครับและเดี๋ยวเราจะมาทำคาราเมลกันในการทำคาราเมลนะครับก็จะมีอยู่2แบบด้วยกันมีแบบ dry ครับแล้วก็แบบ wet แบบ dry นะครับก็คือแบบที่เรากำลังจะทำในตอนนี้เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปโดยที่ไม่ผสมอะไรเลยนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ wet เนี่ยเราก็จะผสมน้ำตาลกับน้ำเพื่อให้ละลายกันแล้วก็ค่อยทำให้เป็นคาราเมลครับ แล้วเราก็จะค่อยๆเอียงกระทะนะครับเพื่อให้น้ำตาลเนี่ยละลายทั่วกันแล้วก็เป็นคาราเมลทั่วกันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่เอียงกระทะเนี่ยจะทำให้คาราเมลนะครับไหม้เป็นบางจุดเท่านั้นเอง พอน้ำตาลของเรานะครับเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เราก็จะใส่เนยลงไปเลยครับ เราจะได้กลิ่นหอมๆของเนย ตามด้วยนมครับ แล้วก็นมข้น ถึงขั้นตอนนี้เราก็ต้องคนนะครับเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยผสมเข้ากันแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตว่าตอนแรกเนี่ยผมจะไม่คนเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคนตอนที่น้ำตาลนะครับยังไม่กลายเป็นคาราเมลเนี่ยจะทำให้มันเป็น crystallize ครับ หลังจากที่เราทำคาราเมลเสร็จแล้วนะครับ เราจะหยิบเกลือเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเกลือนะครับจะทำให้คาราเมลของเราเนี่ยตัดรสชาติแล้วก็มีความหอมมากขึ้นครับเรียบร้อย ที่เหลือเราก็จะเอา2ส่วนประกอบนี้นะครับมาผสมรวมกัน ป็อบคอร์น คาราเมล เสร็จแล้วเราก็จะมาคลุกครับ ให้เข้ากัน สุดท้ายนะครับเราจะเอาเข้าเตาอบเพื่อที่จะทำให้คาราเมลของเราเนี่ยมีความกรอบแล้วคาราเมลก็แห้งมากขึ้นครับ พอเราออกมาจากเตาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพักเขาเอาไว้ให้เย็นก่อน เพื่อที่จะให้คาราเมลกับป็อบคอร์นของเราเนี่ยนะครับ แห้งแล้วก็เกาะมากขึ้น พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะเทใส่จานแล้วก็ไปดูหนังกันครับ ลองทำตามสูตรน้องแล้วอร่อยค่ะ กดไลค์ He doesn't only handsome but very smart. Nice perfect combination looks and brains. Thank you. การที่เรามีป็อบคอร์นนะครับ แล้วก็ดูหนังไปเนี่ย มันได้บรรยากาศมาก ๆ เลย ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ เอาลองไปทำดูนะ trick นี้ by Tops เราไปดู ingredient กันต่อดีกว่า EP นี้เกิดอะไรขึ้นนะ